สวัสดีครับ บริษัทวีฟู้ดประเทศไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะครับ โดยมีความมุ่งมั่นนะครับในเรื่องของการที่จะส่งมอบผลิตภัณฑ์อาหารและทางเลือกจากพืชนะครับให้กับผู้บริโภคยุคใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพ และใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยบริษัทประกอบไปด้วยผู้บริหารทั้งที่มีประสบการณ์ และก็ผู้บริหารคนรุ่นใหม่ บริษัทเริ่มต้นด้วยการไปส่งเสริมเครือข่ายเกษตรกรปลูกข้าวโพดหวานพร้อมทานสายพันธุ์ Golden Sweet Corn ในพื้นที่กว่า 2,000 ไร่ผลิตข้าวโพดน้ำนมข้าวโพดเนี่ยส่งเครือข่ายร้านสะดวกซื้อกว่า 12,000 สาขาทั่วประเทศด้วยกันนะครับ โดยบริษัทได้เน้นในเรื่องของนวัตกรรม ในเรื่องของการวิจัยพัฒนา แล้วก็ทำงานร่วมกับสถาบันการศึกษา แล้วก็หน่วยงานนวัตกรรมต่างๆ โดยวันนี้เนี่ยอยู่ในจุดเปลี่ยนที่บริษัทได้ transform จากบริษัทขายข้าวโพดน้ำนมข้าวโพดตราวีฟาร์มเนี่ยมาเป็นบริษัท plant based food beverage นะครับด้วยการต่อยอดนำผลิตภัณฑ์มาทำเป็นเครื่องดื่มที่เป็น plant based beverage ที่สำคัญก็คือในส่วนของผลิตภัณฑ์อาหารทางเลือกจากพืชหรือ plant based food เนี่ยนะครับ โดยบริษัทได้เข้าไปศึกษาวิจัยถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคใหม่ ที่เน้นในเรื่องของการบริโภคอาหารที่ทำจากพืช แล้วก็เน้นในเรื่องของวัตถุดิบที่สดใหม่ที่ไปส่งเสริมเครือข่ายเกษตรกร แล้วก็นำมาผลิตภัณฑ์นะครับที่ส่งมอบให้กับคนที่อยู่ในเมือง บริษัทได้ไปลงทุนในบริษัท Food Tech Startup ชื่อบริษัท MFIT นะครับที่ผลิตผลิตภัณฑ์โปรตีนจากพืชมอมีดนะครับโดยกลุ่มผู้บริโภคยุคใหม่ที่เราเรียกกันว่ากลุ่ม Flexitarian เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่บริโภคพืชอาหารที่ทำจากพืช แล้วก็พยายามลดปริมาณการบริโภคเนื้อสัตว์ซึ่งจะมีถึงกว่า 30% ของผู้บริโภคประชากรทั้งหมดทั่วประเทศนะครับโดยตลาดของ plant based food ในประเทศไทยเนี่ยจะมีขนาดของตลาดประมาณ 45,000 กว่าล้านบาท ผลิตภัณฑ์มอมีดเนี่ยเป็นโปรตีนทางเลือกจากพืชที่ไปส่งเสริมการปลูกเห็ดแครงนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการที่จะนำมาผลิตเป็นโปรตีนทางเลือกที่มีปริมาณโปรตีนที่ใกล้เคียงกับการบริโภคเนื้อสัตว์ แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็มี functional benefit นะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นอกเหนือจากสุขภาพที่ดีของผู้บริโภคแล้ว เราก็ไปส่งเสริมเกษตรกร แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยบริษัทได้นำมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ V-Farm Plant Based Food นะครับผลิตภัณฑ์ตัวแรกก็คือ V-Farm ลาบทอด แล้วก็นำไปส่งเสริมจัดจำหน่ายในเครือข่ายร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป รวมถึงในเรื่องของเครือข่ายทางด้านออนไลน์เดลิเวอรี่ด้วย วันนี้บริษัทได้ไปร่วมลงทุนกับบริษัท Food Tech Startup แล้วก็ร่วมทำงานกับพันธมิตรทางธุรกิจ ก็คือบริษัทไทยยูเนียนจำกัดมหาชน เพื่อที่จะวิจัยพัฒนาแล้วก็ขยายเครือข่ายจากการจัดจำหน่ายในประเทศไปสู่ตลาดโลกต่อไป อยากเชิญชวนนักลงทุน แล้วก็ทุกท่านที่ความสนใจมาร่วมส่งมอบผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มทางเลือกจากพืช V-Farm และมอมีดให้กับคนไทยและชาวต่างประเทศทั่วโลก มาอร่อยสุขภาพดีไปด้วยกันครับ